สวัสดีครับ และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึงครับ OK pork Shop ตลาดมะจำโรงครับ คืนกำไรให้ลูกค้าครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2567 ครับ รางวัลใหญ่คืนกำไรให้ลูกค้าครับ ชุดชาบูหมูกระทะครับ เป็นเตาชาบูแล้วก็เตาปิ้งย่างพร้อมน้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุปนะครับ จับกล่องรางวัลวันนี้ครับเอามาดูบรรยากาศเลยครับ
โปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่2567ครับ คืนกำไรให้ลูกค้าครับ วันนี้จะจับฉลากครับวันที่29ธันวาคมนะครับ จับฉลากเป็นรางวัลครบ300 บาทต่อหนึ่งบิลนะครับคืนกำไรให้ลูกค้าครับ อันนี้เป็นหม้อปิ้งย่างอเนกประสงค์เตาย่างสุกพร้อมกับน้ำจิ้มหม่าล่าครับอ้าวสามรางวัลครับสามรางวัลอ้าวเสือน้อย
เตาย่าง อ้าวเสิร์ฟเลยค่ะ
เสือน้อยจับเลยครับสามใบพี่
ลูกค้ามาด้วยกันนะทำมาใบกัน
นะครับ ทำไมจับมา
จับเลยลูก
หนึ่งใบ
เออจับวิ่งไว้
หนึ่งใบหนึ่งใบ
ขึ้นมาชื่อใครเออ
มาเลยครับ โอเคนะครับ
ข้างหลังสิอย่างนี้ข้างนี้
467 บาทนะครับ
7 บาทข้างนี้ชื่อใคร
คุณยุพินเทพสุวรรณนะครับ คุณยุพินเทพสุวรรณนะครับ อันนี้หนึ่งรางวัลนะครับรางวัลที่สอง
วันที่สองสวัสดี
โอเคอันนี้เป็นพี่พึ่งเหรอ
พี่พึ่งพี่พึ่ง พี่พึ่ง
พี่พึ่งนะครับ เดี๋ยวรู้กันรู้กันพี่พึ่งนะครับพี่พึ่งโอเค
ร้านหมูจุ่ม
ร้านหมูจุ่มนะครับ
อ้าว
อีกหนึ่งรางวัลครับ โอเค
เออ
เป็น
ของอีกก่อน
350 บาทนะครับ
อัน
น้องเปียเหรอ
เป็นร้อนทำ
เปียหรือเบียร์แค่หมู
โอ้พี่เวียนี่ก่ะ
เออเบียร์แค่หมู
ใช่เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวโทรไปนะครับ มีเบอร์โทรนะครับ โอเคครบ3รางวัลนะครับอ่ะรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่หม้อชาบูพร้อมกับน้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มนะครับอ่ะรางวัลใหญ่เป็นน้อยจับรางวัลใหญ่ครับรางวัลใหญ่อันนี้ใช่คุณยดาชัยคำมูลครับ คุณยดาชัยคำมูลนะครับ ได้หม้อชาบูนะครับ
น่าจะเป็นอันนั้นนะเขาเรียกมาซื้อหมูหันตอนนั้น
เรามาซื้อตลอดนะครับก็
เดี๋ยวโทร ไปโทรไป
เดี๋ยว
เรียบร้อย
ให้น้องๆโทรไปหานะครับ ก็สำหรับ
สะดวกวันไหนก็มาวันนั้น
มาสะดวกวันไหนมาวันนั้นเลยนะครับ สาขา OK pork Shop ตลาดมะจำโรงนะครับ ขอบคุณลูกค้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ได้ค่ะ เออ